โอเคค่ะทุกคนก่อนอื่นนะคะก็ต้องกราบสวัสดีทุกทุกคนกันอีกเช่นเคย และก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นหรือเข้าไปสุ่มกันนั้นนะคะทุกคน Enjoy อยากให้ทุกคนเนี่ยฝากกดไลค์และกดติดตามคลิปนี้ไว้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยเรามาเสียคูปองกันอีกแล้วค่ะทุกคนกับกิจกรรมใหม่ที่มันอัปเดตเข้ามาในวันนี้เลยทุกคนนี่ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดู ก็เข้ามาในร้านค้าค่ะ ทุกคนจะมีสกินเก่าหรือว่าสกินใหม่อันนี้ Enjoy ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นสกินเก่าที่เอามาขายใหม่ค่ะทุกคนเป็นสกินของ Violet ด้วยนะคะเป็นสกินระดับ Mythical ค่ะทุก คน
Humans can be good or evil,
นี่เลยนะ
but power is neither right nor wrong.
คือต้องบอกก่อนเลยว่า Enjoy ไม่เคยมีสกินระดับนี้มาก่อน Enjoy ถึงได้บอกตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ฝากกดไลค์แล้วกดติดตามไว้ด้วยนะคะ คือคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะเสียกี่คูปองนะ มันจะแพงกว่า Miracle หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจค่ะ และก่อนที่เราจะไปสุ่มกันนะคะทุกคน ต่อจากคลิปที่แล้ว Enjoy เนี่ยไม่ได้เข้าไปกดรับของในคลังนะ ที่เราไปสุ่มสกินของคิวเลนกันนะรอบนี้ก็เลยมากดรับเลยนะคะ กดรับให้ทุกคนดูเลยว่า Enjoy เนี่ยยังไม่ได้กดนั่นเอง เพราะว่า Enjoy จะเอาคัมภีร์ขั้นสูงเนี่ยไปสุ่มสกิน e-stream ของลิเลียนาต่อกันนั่นเองทุกคนอ่ะทุกคนตอนนี้เนี่ย Enjoy ได้ไปกดรับมาเรียบร้อยนะคะ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คัมภีร์และคิดว่ามันจะได้ไหมก่อน แค่นั้นแหละ คือไม่พูดเยอะก็สุ่มไปเลยนะคะทุกคน สิบเก้า ชิ้นเลยนะเว้ย จะได้หรอ ยากอะโอเคมาสามแล้ว ไปกันต่อ มาห้าแล้วนะคะ น่าจะได้สามรอบหรือเปล่าวะ เออ โอ้โห แปด เก้า ตอนนี้มีเก้าชิ้นทุกคน แล้วมันคือขาดอีกตั้งสิบชิ้นน่ะ แล้วก็มีกิจกรรมใหม่ที่อัปเดตเข้ามาตรงนี้นะคะ วงแหวนเวทเชียร์ลีดเดอร์ ก็จะมีสกินถาวรแล้วก็ฮีโร่ถาวรนั่นเอง แต่ว่า Enjoy ขอไม่สุ่มละกันนะคะ คือเรามีตั้งสามตัวแล้วนั่นเอง แล้วก็กิจกรรมนี้นะ คือ Enjoy อยากจะมาจัดมากๆ เพราะว่ามันมีทั้ง mage แล้วก็ support นะคะ คือ Enjoy ชอบมากทุกคนตัวนี้นะ เตี่ยวเซียน เป็นสกินระดับนี่เลย
Relax. We will be just fine.
ฮาโลวีนค่ะทุกคนเฮ้ยมัน rare มากนะสกินนี้แล้วคือสวยมาก คืออยากได้อยากได้บอกเลยว่าอยากได้ แล้วก็จะมีเตี๋ยวเซียนอีกหนึ่งสกินนะคะ
Um, my eyes are up here.
เป็น สกิน วาเลนไทน์คือ Enjoy ไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนแล้วคือมันได้ยังไงนะ แต่มันสวยไงทุกคนขาดสองสกินเท่านั้น แต่ของแกล็กเนี่ย Enjoy ขอไม่เอาดีกว่านะ เพราะว่าสกินนี้มันไม่สวยนะคะทุกคนเนี่ย นี่ค่ะสกินนี้มันไม่ค่อยสวยเลยนั่นเอง กิจกรรมนี้เนี่ย Enjoy เลยอยากจะมาจัดสองตัว แต่ขอเอาไว้ก่อนละกันนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เราจะมาจัดกิจกรรมนี้กันค่ะทุกคน ไม่พูดเยอะไม่พูดแยะนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ เราสามารถสุ่มฟรีได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันนะคะ เขาบอกไว้เลยว่าเล่นฟรีทุกๆครั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือวันละหนึ่งครั้งนั่นแหละนะ คือถ้าใครดวงดีเนี่ยได้ก็คือได้นั่นเอง แต่คือ Enjoy ไม่รอแล้ว คืออยากจะมาสุ่มเลยนะคะ กับงบที่มีอยู่ตอนนี้นะคะ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด คูปอง Enjoy ไม่รู้ว่ามันจะแพงกว่านี้หรือถูกกว่านี้นะคะ คือมีเท่านี้ก็สุ่มเท่านี้ ขอลองสุ่มไปหนึ่งครั้งก่อนนะคะ สุ่มฟรีมันจะเป็นอย่างไรนั่นเอง เฮ้ย ได้บัตรเช่านะคะ มาดูกันทุกคน สองพันห้าร้อย คูปองเนี่ย จะได้ skin ของ Violet ตัวนี้หรือเปล่า จัดไปค่ะ สิบ ครั้งแรกเลย คือต้องใช้สะเฮ้ย เฮ้ย ได้หนึ่งเย็ดแค่กดมาแล้วนะคะ ได้หนึ่ง คือถ้าเราได้สองอัญมณีเนี่ย เราได้ฮีโร่ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ คูปอง ถ้าสามขึ้นไป คือได้ค่ะทุกคน เฮ้ย กดรอบแรกก็ได้เลยนะ รอบสอง ขอ ได้ไหม อุ้ยไม่ได้ เดี๋ยวนะ แต่เราได้ฮีโร่มาหรือเปล่าทุกคน มันมีบัตรเช่ากับไม่มีบัตรเช่านั่นเอง รอบที่สามค่ะทุกคน ขอเหอะ ขอเหอะ หุย หนักเลยนะคะจังหวะนี้ แล้วก็เข้ามาดูตรงนี้ก่อนนะคะ คือเราสามารถใช้สามไอเทมเพื่อเล่นหนึ่งครั้งได้ทุกคน เล่นได้เก้าครั้งเลยว่ะ อย่าแค่กดไป อันนี้เหมือนได้เล่นซ้ำอีกรอบนะคะ ได้ไหม เฮ้ยได้ เฮ้ย เฮ้ย ออกง่ายอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน อัญมณี โอเค ตอนนี้เราได้แล้ว อ่ะ ลูกแก้ว แล้วก็ฮีโร่ราคา เก้าร้อยห้าสิบ คูปองหนึ่งตัวนะคะ โอเค กดกันต่อไปค่ะทุกคน อัญมณี รอบที่สาม มาไหม ยังไม่มา ยังไม่มา ขอแลกไปก่อนนะ ที่มันเป็นบัตรเช่า กดไปได้สามครั้งว่ะ เฮ้ย ถ้าได้ โอ้โห ไม่ได้ จัดต่อนะคะ มา ตอนนี้มือสั่นมาก มาปะ โอ้โห ยังไม่มาอีก กดอีก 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 มาเหอะเม็ดที่สาม มาไหม อุ้ย ยังไม่มาอีกอ่ะ กดต่อทุกคน เม็ดที่สาม มาเหอะ โอ้ย ใจไม่ดีแล้วว่ะ มาแลกก่อนนะคะ บัตรเช่ารอบนี้เล่นได้เจ็ดครั้งทุกคน มาเหอะ มาเหอะ โอ้ย มันไม่ออก มารอบนี้สี่ครั้ง มาเปล่า อัญมณี โอ้โห มันรู้สึกใจไม่ดีว่ะ จัดมา เฮ้ย โอเค เราเข้ารับกล่องจดหมายเลยดีกว่า ไปดูก่อนนะ ตัวนี้โอเค ได้มาฟรีๆทุกคน โอเมนนะคะ ตัวนี้ เอมิลี่ เอ้ามีแล้วหรอ แล้วก็ตัวนี้ เรียบร้อย ได้ตัวลิกเตอร์มาด้วยทุกคน ได้มาสองฮีโร่นั่นเอง เล่นได้หกครั้งว่ะ เพชรมา เอ้ย อัญมณี เฮ้ย ยังไม่มาอีกว่ะ คือตอนนี้มันเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบแปด คูปองทุกคน มันสามารถกดได้อีกหนึ่งครั้งเว้ย เนี่ย แล้วครั้งนี้ถ้าไม่มานะ โอ้ย ขอเติมคูปองอีกรอบละกันค่ะ โอเค ทุกคนมาจัดกันต่อนะคะ ตอนนี้ก็เข้ามาอีก หนึ่งพัน คูปองต่อเลยค่ะทุกคน รอบนี้ถ้ายังไม่ได้ก็ไม่รู้แล้วอ่ะ มา เม็ดสุดท้าย โอ้โห แม่งออกยากจังวะ อันนี้รอบที่สองแล้ว มาเหอะ เฮ้ย กดไป หกครั้ง อะไรอ่ะ ทำไมมันไม่ออกวะ อ้าว เฮ้ย รอบนี้ยังไง ยังไม่ออกอีกนะ มันต้องมีรอบสามใช่ไหม กับการเติมคูปองเข้ามานะคะ มาทุกคนรอบสามของจริงนะคะ ปกติไม่เคยจะเติมแบบสามรอบสี่รอบอะไรอย่างนี้เลยนะ กดไปเลยค่ะทุกคน สองรอบยังไม่ออกเลยคิดดู ยากจังวะ Miracle นี่คือแบบสุดแล้วนะ อันนี้แม่งสุดกว่าทุกคน โอ้โห น้ำตาจะไหล เดี๋ยวขอมากดรับของตรงนี้ก่อนละกันนะ โอเค ได้ตัวใหม่มาอีกแล้ว ตัวนี้คือ skin ของอะไรวะ skin ของตีมี่ทุกคน อันนี้ที่เราได้มานะคะ ในราคา ห้าร้อยเก้าสิบ คูปองมีให้เราเลือกอยู่ หนึ่ง สอง สาม ตัวทุกคน เอาไว้เลือกทีหลังละกัน สำหรับคนที่เคยสุ่ม skin ระดับ Mythical นะคะ คอมเมนต์บอกได้ทุกคนหมดกันไปกี่คูปอง อ่ะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะ ที่เติมคูปองเข้ามาหลายรอบไปหน่อยนะ คือ Enjoy ไม่รู้ว่ามันจะออกง่ายหรือออกยากไง คือถ้าออกง่ายก็ออกไปแล้วนะป่านนี้ <laughs> โอเค จัดไป ขอทีเหอะนะ หมดแล้วหมดเยอะจริงๆ skin นี้ก็ยังไม่มา หงุดหงิดหัวใจ โอ้ อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย กดไป เอ้ย มาสักที หัวใจจะวายค่ะทุกคน skin นี้แม่งโคตรออกยากเลยอะ อุ้ย อยากร้องไห้ บอกเลยว่าจะเล่น skin ไวโอเลตตัวนี้ยันเกม rov ปิดค่ะทุกคน บอกเลย ไม่เคยที่จะแบบมาสุ่มแล้วแบบโคตรแพงขนาดนี้มาก่อน
The sorrow
โอเค ทุกคนได้ skin ใหม่ของลินดิสมาด้วย อะไรบ้าง อันนี้ก็ skin ใหม่ โอเค skin ใหม่ได้มา สามสี่ ตัว ฮีโร่ก็ได้มา สามสี่ ตัวนะ และเอ้า โอ้ กดไวไปหน่อยทุกคน ไม่ทันได้ดูตัวฮีโร่เลยอะเห็นกรอบไปก่อนละกันนะ เพราะว่ามือมันสั่นไปหน่อยนะ เออ
Everything turns to dust, and so will you.
คือ Enjoy คิดว่า skin นี้น่าจะแพงที่สุดใน skin ของ Violet แล้วนะทุกคน ดูดิ คือแบบ Mythical เลยนะเว้ย สวมใส่ไปเลยค่ะจังหวะนี้ เออ นะ ไปทดลองเล่นกันดีกว่านะ มาทุกคนเรามาดูกัน อันนี้ยิงธรรมดานะ คือแบบยืนยิงธรรมดาเลย สีคือสวยมาก
This feeling.
ดูดิดูดิ ดูดิ อันนี้คือ skill ที่หนึ่งนะคะ
Familiar.
โอ้โห มันเหมือนมันลอยได้ทุกคน skill ที่สอง โอ้โห เป็นหลุมด้วย
Witness my power!
เอาดิ ก็เอาดิ ulti ไป
Who can stand against me?
อือหื อ เฮ้ย มันสวย มันอลังมากอะทุกคน
Power.
มันยิ่งกว่า Miracle นะคะ เรามาดูท่า warp กันบ้าง อันนี้คือลอยได้นะ จังหวะนี้ นี่ท่า warp
The shadows shall be my path back to glory.
มีอะไรเปลี่ยน ไหมอะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเลย skin นี้บอกเลยว่าแพงที่สุดที่สุ่มมาแล้วนะทุกคนนะ ก่อนจะจากกันไปทุกคนยังไงก็ฝากด้วยนะคะกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ Enjoy ด้วยนะคะ กับการทำคลิปต่อๆไปนั่นเอง ต่อไปนี้ Enjoy จะหัดเล่น Violet และเล่น skin นี้จนแบบ rov ปิดค่ะทุกคน เอ้ย ดู ulti คือโคตรโหดเลย ก็สำหรับคลิปนี้ enjoy ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า